ชาวลัคนาราศีมังกร หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม เป็นยังไงกันบ้าง มาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นสวัสดีปีใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับ หลายๆท่านได้ติดตามอาจารย์ ในเรื่องของการทำนายดวงชะตาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในปีนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้คนที่มีลัคนาชาวราศีมังกร คิดสิ่งใดประสบความสำเร็จ ตลอดทั้งปีคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ อาจจะมีเหน็ดเหนื่อยกันบ้าง เนื่องจากดวงชะตา ว่าไปตามองศาของดาว แต่อาจารย์เชื่อนะครับ การที่เราคิดดีทำดี สิ่งดีๆจะกลับมานะครับ เราจะมาฟังกันนะครับว่าในวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ชาวราศีมังกร จะมีอะไรดีบ้าง จะมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างอาจารย์จะพูดตามลักษณะของดาวตามความเป็นจริงนะครับ สิ่งที่ดีก็จะบอกว่าดี สิ่งที่ไม่ดีเราจะได้ระวังกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ การเงินยังจะต้องมีความอดทน ยังจะต้องมีความรอบคอบ ยังจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง ในทางกลับกันการเงินอาจจะได้เข้ามาเป็นก้อน จากงานลักษณะของการที่เราทำเริ่มต้นงานโครงการเก่าๆนะครับ ในเรื่องการเงิน นั่นหมายถึงว่าการใช้เงินของชาวราศีมังกร จะใช้เงินจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้ จะต้องคิดให้รอบคอบในช่วงนี้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ โอกาสการเงินจะได้เข้ามา จะได้มาจากเพื่อนคนรอบข้างนำโอกาส เพื่อนพี่น้องจะนำจังหวะสิ่งดีๆมาให้ แล้วเรามีผลประโยชน์ร่วมกันในเรื่องการเงิน ของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับ นั่นหมายถึงว่าพี่น้องคนรอบข้าง ยังมีความวุ่นวายอยู่กับชาวราศีมังกร แต่จะมีวุ่นวายดีส่งผลถึงการเงินนั่นเองนะครับ ในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกร ฉะนั้นช่วงนี้จะใช้เงิน ขอให้คิดให้รอบคอบ ใช้ในสิ่งที่ควรใช้ เนื่องจากว่าชาวราศีมังกรการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเหน็ดเหนื่อยมา เป็นช่วงระยะเกือบครึ่งปีมาแล้วนะครับ แต่ตั้งแต่ดาวราหูย้ายมาโอกาสดีๆเริ่มจะเข้ามานั่นเองนะครับ ฉะนั้นชาวราศีมังกรในเรื่องการเงินนั้นจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้เงิน แต่คุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะครับ ในวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้ในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ เรามาดูในเรื่องความรักกัน คู่ครองของความรักชาวราศีมังกร ท่านใดที่เป็นชาวราศีมังกรที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับ คนเก่าคนแก่จะมีโอกาส return กลับมา คนสูงวัยที่มีอายุแก่กว่า ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างที่อาจารย์เคยพูดไปช่วงหลายๆคลิปที่ชมกันแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความรักยังจะต้องมีผลประโยชน์ร่วมกัน ยังจะต้องมีการดูแลและเจรจาให้ทั้งมีประโยชน์ทั้งคู่ครองและตัวเราด้วยนะครับ ถึงจะดี เพราะว่าในช่วงนี้ดาวในเรื่องความรักนั้น มันมีดาวแห่งการถกเถียง มีดาวแห่งการต่อรองเข้ามานั่นเอง ฉะนั้นคู่ครองคนใกล้ชิดของลัคนาราศีมังกรนั้น จะต้องประคองกันให้ดีๆนะครับ คนเก่าคนแก่มีโอกาส return มีโอกาสมาพูดคุยนะครับ ในทางกลับกันอาจจะต้องดูแลสุขภาพซึ่งกันและกัน โรคเก่าๆ โรคเรื้อรังจะมีกลับมาในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิดนะครับ แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยความระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับสำหรับในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรนะครับ ส่วนในเรื่องการงานชาวราศีมังกร ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบห้ามกราคมมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงาน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง มีโอกาสได้งานเป็นจ็อบเข้ามา หลังจากวันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนั้น ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือ ความเชี่ยวชาญชำนาญของชาวราศีมังกรที่มีอยู่ในเรื่องงานจะส่งคุณ ความรู้เก่าๆ ความรู้ที่เคยมีจะกลับมาได้ใช้ในเรื่องงาน นั่นหมายถึงว่าโอกาสเปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงตำแหน่ง หรือรับตำแหน่งใหม่มีสูงมากสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงต้น หนึ่งถึงสิบห้า มกรานะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวราศีมังกรนั้น จะได้มาจากการเจรจา ได้มาจากการวางแผนโครงการเก่าๆ ได้มาจากการพูดคุยการต่อรอง และมีผลประโยชน์ร่วมกัน โชคลาภความสำเร็จถึงจะมีโอกาสเข้ามา ถามว่าเหนื่อยไหม แน่นอนครับ สำหรับในช่วงต้นปีของชาวราศีมังกรในเรื่องความสำเร็จอาจจะต้องออกแรงเยอะขึ้น แต่อาจารย์เชื่อนะครับ การรอบคอบ การระมัดระวัง และการต่อรอง และมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ไม่โลภมาก แบ่งให้ได้สัดส่วนทั้งผู้ให้และผู้รับความสำเร็จจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ทั้งหมดนี้คือลัคนาของชาวราศีมังกรในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ ฉะนั้นโดยสรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นการเงินยังต้องรอบคอบในการใช้เงิน แต่มีโอกาสได้เงินมาจากเพื่อนหรือคนรอบข้างชักนำมาให้ โดยสรุปแล้วในเรื่องของความรัก ความรักคนเก่ามีโอกาส return กลับมา หรือคนสูงวัยมีโอกาสเข้ามายุ่งเกี่ยวกับดวงคู่ของของชาวราศีมังกรโดยสรุปแล้วในเรื่องการงานมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานมีโอกาสได้ตำแหน่งงานปรับเปลี่ยนงานในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมกราหลังจากนั้นคุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญเข้ามาใช้ในเรื่องงานถึงจะดีนะครับโดยสรุปแล้วในเรื่องโชคลาภช่วงนี้ยังต้องเหนื่อยหน่อยนะครับทั้งหมดนี่คือ ชาวราศีมังกรในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคมขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ